สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมากินมาม่าที่เผ็ดที่สุดในเกาหลีนะครับ ผมจะไม่กินน้ำเลยสักแก้วครับผมจะกินให้หมด ผมจะแกะนะ เปิด หักใช่ไหม โอ้ ใช้อะไร น้ำมันไม่ใช่ โอ้ย เผ็ดมากแน่นอน ไหวไหมวะกู เนี่ย น้ำน้อยมากเลย
ตอนนี้มันไปเอาอันนั้นอยู่นะครับ ตอนนี้ผมจะแกล้งมันนะฮะ แกล้งมันนะครับ ตอนนี้มันไปเอาน้ำ มันไปเอาน้ำซุปอยู่นะครับ เดี๋ยวแกล้งมันนะครับ
นี่ก็เติมน้ำนะครับ ผมจะกินเลยนะครับอุ้ย
กินให้หมดด้วยนะครับ
อร่อยนะเนี่ย
รสชาติเป็นไงบ้างครับ รสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไง
เผ็ดมากโคตรเลย
เผ็ดมาก
มาก
กินให้หมด กินให้หมด แดงอ่ะ กินแล้วกินแล้ว กินน้ำกินน้ำ จ้า อันหน้ามา ไอ้ร้องไห้ไปเลย เดี๋ยวตาจะหมดแล้วเนี่ย
หมดบ้าอะไรเหรอตั้งถาม
เออช่วย
ดูดิ
สู้ๆช่วยกินไปกินไปเร็วๆ
ช่วยหน่อยงั้น นิดนึง ช่วยหน่อยนิดนึง
ไปเดี๋ยวกูช่วยกินนะกินไปกินไป
มัน ร้องอะ
ลองเลย กินกิน
กินไม่ไหว
ต้องเต้นให้ดูก่อน ไม่เอากินไปกินไปก่อนอีกคำสุดท้ายสองคำสุดท้าย
อ้าว
หันหน้ามาหันหน้ามา หันหน้ามาหันหน้ามาใต้อย่าเพิ่ง ไปไป โอ้ย เผ็ดจริง โอ้โหเหลือ
เรามาชิมดูดิ
ครับเดี๋ยวที่เหลือก็จัดการต่อ จบแค่นี้นะครับ